ถึงแล้วนะครับถึงแล้ว
เอ๊ อ่า
ฮะ
ใครจะเป็น ใครจะเป็นเฮด
เออ
เฮดบ้าน
ให้ก็ได้ ตอนนี้เราถึง หาดน้ำใสใช่ไหม
ใช่ครับหาดน้ำใสไม่ใช่น้ำตก
อ่า
ถ้าน้ำตกจะกินจิ้มเยี่ยมครับ
เริ่มครับ
เป็นคำสั่งจากกูเองนี่แหละกูสั่งมึงอ่ะ
สั่งใคร
สั่งมึงอ่ะ
มีสิทธิ์อะไรมาสั่ง
มีสิทธิ์ดิปีนี้กูเลือกตั้งให้แล้วอ่ะ
นี่เป็นห้องพักเรานะครับ อยู่กับบ้านสี่ห้า เก็บ insert แล้วเหรอ
ฮะ
insert ห้อง
เก็บหมดแล้ว
ห้องกูเหม็นตีนมาก
ห้องไฟห้องน้ำกับไฟข้างหน้ากูไม่เชื่อมกันด้วย
ไหน
เอออันไหนวะ
อ้าวห้องกูไม่เป็น
นี่นี่นี่
โคตรแย่
ปั่นได้ปั่นคนอาบน้ำ
อ๋อ ห้องห้องแคบหน่อย ใครปะไม่มี โคตรแคบ ประมาณเนี้ยมีทีวีให้ดูเครื่องนึง แต่ว่าแบบไม่มีที่อยู่เลยนะครับ แน่นเกินอ่ะ
จะรับสามคน
ครับวันนี้เราจะมา Vlog Week นะครับ
ชิมครับ ชิมอะไร
ยังไม่ทันพูดจบ
อร่อยปะ
อืมโคตรอร่อยอ่ะจริงๆโคตรอร่อยอ่ะ
ไหนไหนคนปิ้ง
ยังอยู่บ้างยังอยู่บ้าง
มามามา อุ้ยเตานู้นไฟลุกแล้ว นี่อันนี้ปิ้งอะไรครับ อันนี้ปิ้งอะไรบ้างครับ
เนื้อจระเข้ค่ะ
ว้าว
ปิ้งเนื้อจระเข้ค่ะวันนี้ของแร ของแรมาก
แต่ผมว่ามันเหมือนเนื้อหมูนะ เหมือนเนื้อหมูนะจระเข้
เอามาหั่นเอามา
มัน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 ยังไม่กลับกลับ
ค่ะสวัสดีนะคะก็จะมา vlog week กันนะคะสาวสองก็จะมาปิ้งปลาหมึกนะคะปิ้งไปแล้วนะคะอร่อยมากอันนี้คือหมูที่เจฟย่าง หมูที่เจฟย่าง
หน่อยแก้วมา หน่อยแก้วมา
เห็นจานกูไหม
ทำไมหมูกูขมวะ
อันนี้คือ
โดนโดนไหมเปล่า
วายหมูไม่สุกทุเรศทุเรศ
นี่นะคะเรากำลัง ดินเนอร์ตอนเย็น อันนี้คือเพื่อนๆโต๊ะที่หนึ่ง กำลังกิน
อันนี้โต๊ะหนึ่งและอันนู้นโต๊ะศูนย์ใช่ไหม
อันนี้กำลังจะตั้งโต๊ะอยู่นะคะ คนนี้ชื่อปอ นี่อร่อยไหม มีกุ้งสามตัว กิง กิงกำลังย่างกุ้ง
ย่างปลาหมึก ที่อร่อยมาก
อร่อยมากจริง
หมดเลย
อันใดครับ
พี่จี
Vlog Week ครับ ร้อน
อุ้ยทำไม
เราก็เราจะเริ่มโมโห
กล้องโคตรสวยอะกล้องชัดแจ๋วเออ เออ
นะครับ
เริ่มยังเริ่มละลาย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่อยากถ่ายด้วย
มึงมัน
มึงต้องรีบนะมึงมาแล้วมันดึงมามันได้ไม่เท่ากันน่ะ
มันได้ไม่เท่ากัน
ถ้าถ้ามันดึงมาเยอะแล้วจะต้องดึงกลับอ่ะมันก็แปลกๆไงมึงมันก็จะแบบว่าโดนขี้มือ
มึงต้องเสียบลึกๆหน่อย
คนอื่นเขากินคนอื่นเขา
ไม่มันเป็นโลมันอร่อย
ปิ้งให้มันเหลืองๆ
ได้หรอ
ปิ้งอะไรครับคุณฟองบัว
มีแผนไปที่กล้องค่ะ มี
ฮะแผ่นมาที่หมูดิ ช็อต feel เดี๋ยวเราครับ
มีหมูที่ฟองเบียร์ย่างแล้วก็หมักเองแล้วก็ไปฆ่าเองแล้วก็เชือดเองแล้วก็แล่เองแล้วก็ไป
ทำไมมันจืดอะหมักอะไรเนี่ย
อร่อยจะตายไปมึงลิ้นเป็นโควิดหรือเปล่า
แล้วก็มีบล็อกโคลีเกรียมๆนะครับ
อันนี้ฟองเบียร์ไม่ได้ย่างนะคะ
อันนี้แบบ
เชฟเจฟย่าง
มั่วมั่วมั่ว
นี่นอกนั้นเป็นเชฟฟองเบียร์หมดเลย
ไปตามกูดีกว่าไม่ได้แล้วกูอยู่ตามนี้มานานแล้ว
ตอนนี้ทำอะไรครับเนี่ย มีแต่หอยชอบหอยอะคุณชอบหอยเหรอครับ
กุ้งคนละสีไม่สีน้ำเงินกับสีเนี่ย
ก็มันยังไม่สุกอ่ะโอ้อะไรเนี่ย
เจ๊มึงถือนี้ให้ก่อนได้ไหมกูจะสลับ
โนโนมือเต็มมือเต็ม
ปอ sorry sorry ขอสลับข้างก่อนโอเคไหม
วัฒนธรรมมัดเมโลกูได้เผยแพร่ไปทั้งห้องแล้วนะครับ
เหนียวมากค่ะ
ตรงนี้น่าจะเอาไว้ข้างบนน่ะมันละลายเยอะเลยเฮ้ยอันนี้มีใครกินไหมก้นนะเอ้ยกูได้มันมา มันเกรียมๆดำๆมันไง
อย่าหล่นใส่ขากูนะอีแผ่นนี้
เฮ้ยแล้วมึงมาวางอะไรตรงกูน่ะ
ปึ๊บเรากินมันก่อนนะครับอะไร
ตัดออกนะชมรมคนพม่า
ใคร
เข้าสู่รายการชมรมคนพม่า
เอาครูแอนปิ่นมุกนะครูแอนไปด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะครูแอนมันบอกว่าครูแอนเป็นคนพม่า
รู้สึกยังไงที่เอาหมามาค่ายคะ
เออรู้สึกเกะกะค่ะ
เขาบอกว่าไม่หน่อยอ่ะ
เข้าห้องพัก
ใช่
โชว์หน้าผากหน่อยโชว์หน้าผาก
แล้วพอครูแอนน่ะ
โชว์ฟันด้วย
พันหนึ่งพันหนึ่ง
แล้วพอครูแอนน่ะไอเบียร์เรียกหมาทีก็เลยหันที
ทำไมเรียกเพื่อนว่าหมา
ไม่จริงหนูเรียกหมาจริงๆหนูบอกว่าหมามากินเร็วหมามากินเร็ว
เออแล้วหันทำไมถ้าไม่ใช่หมา
ก็ครูแอนน่ะ
เราชอบ กระแต
ขาจะเดินครูแอน
กระแตจะเลอเหรอ กระแต
กระแตเริ่มไปใส่คุณเอ็กซ์อาจจะ
ไปแล้วไงจริงเลย
ไปแล้วไง
ขอสัมภาษณ์ครูแอนหน่อยค่ะ ว่าวันนี้ครูแอนรู้สึกยังไงบ้างคะรู้สึกร้อนค่ะแบตหมดแล้วค่ะ
เจ๊แบตดับพ่อย เออว่ะตอนเช้าน้ำลง
เราเป็นร้องเพลง
เอาไป
ลมบกตอนกลางคืนไง เอ๊ะ
อ่ะเอาพูดได้ถูกลมบกตอนไหน
ลมบก ลมทะเลเกิดตอนกลางวันส่วนลมบกนั่นเกิดตอนกลางคืน
มาเป็นเพลง
ลมบกพัดจากไหนไปไหน
ฟิตอะไร
ลมบกพัดจากนี่ไปนู่น
นี่ไปนู่น
มันก็ต้องลงดิ
ฮะ
พัดจากบกไปนู้น เอ้ย ถูกแล้ว
ให้มั่นใจดิ
ถูกแล้วพัดจากบกไปทะเล
ถามครูอาร์ตถามครูอาร์ต
แล้วน้ำมันก็จะลง แล้วก็ลมทะเล
น้ำลงแล้วทำไงต่อ
รีบตัก
น้ำขึ้นน้ำลง
เฮ้ยน้ำขึ้นดิ มั่ว
น้ำขึ้นน้ำลงเป็นปรากฏการณ์อะไร
เออการ
ปรากฏการณ์น้ำท่วม
เย นูย่าฮานุโยอะไรอะ
ปรากฏการณ์น้ำท่วม
อ๋อเดี๋ยวไปมา
ส่งผลกับ
ปรากฏการณ์อะไร
อะไร
กับดวงจันทร์
สังคมอะไร
เอาไป
ดวงจันทร์อะไร ดวงจันทร์ที่น้ำขึ้นน้ำลง
จันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า
ช่วยเปิดหน้าผากให้ดูด้วยค่ะ
ลังอย่าเจ๊มันแกล้งกู ชีวิตกูมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อุ้ยอุ้ยจบจบ
ผมเฮียไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูจะ
เออ ขอสูงกว่านี้ด้วย กี่โมงแล้วเพื่อน
สามทุ่มได้แล้วมั้ง
นี่เราก็กิน
นี่สามทุ่ม
กินข้าวเสร็จ
อ่านนั่งบ้างดิไออ่านกูไม่เห็นมึงนั่งเลยอ่าน
กูนั่งไปแล้วไอ้เหี้ย
ปั๊มนั่งดิปั๊ม เออ
ไข่แตกไอ้เหี้ยแข้งกูแตกอะแม่งแกล้งกูกันอะ
กูขอแบบ
ตอนเช้าครับ ถ่ายตอนนั้น ไม่มี สภาพ เสียนุ ตื่นแล้ว เจ็ดโมงกว่าแล้ว
อ้าวแล้วโทรศัพท์กูอ่ะ
โทรศัพท์มึงก็นี่ไงอยู่นี่ ข้าวเช้าอยู่หน้าห้องนะ โอ้ ออกมาเจอโอ้โหหมอก
โอ้หมอกเออ
เหี้ยความ
เช็ดกล้องดิมึงเช็ดข้างหน้าดิ
เบอร์แล้วกู อะไรกินบ้างเนี่ย กูสั่งเซตสามแล้วใช่ไหม
กูเซตสามเอานมจืด
อันนี้ของใครเนี่ย ข้าวต้มปลา
ของกูเอง
เชฟอยู่ข้างไหนนะ
อะไรนะ
เซตสามนมจืด
นี่นี่
เออน่ะเอาไปเลย
แค่นี้เหรอ
ไม่รู้ว่ามีอะไรไม่รู้ว่าเซตไหนมันคืออันไหนบ้าง
อันนี้น้ำส้ม
เดี๋ยววางไว้ก่อน
นี่น้ำซุปปลา
ที่กูฝันโคตรแปลก
ฝันนี่อะไร
ฝันว่า
โอวัลตินไหนไม่เห็นมีโอวัลตินเลย
ของมึงน่าจะกินกับอันนี้
อ๋อโอวัลตินนี่
เออ
โอวัลติน
โอวัลติน แต่เขาให้ไมโลมาโอ้ยหมอกอีกแล้วห้องกู
เซตสามโอวัลติน
อันนี้โกโปรมึงติดกับอะไรวะ
ปั๊มไอ้ปั๊มมันบอกมันจะเล่ามันไม่เล่าที
อืม
ปั๊มออกไปเล่าก่อน
คาใจใช่ไหมล่ะสัส โอ้บ้านนู้นก็มาแล้ว
เหมือนว่า เหมือนว่ากลับไป
กินอะไรจ๊ะ
กลับจากเนี่ยแล้วกูก็ไปเป็นกรรมกรสร้างบ้านเพราะว่ากูอยากได้บ้านแบบ
ใช่หรอ
อุ้ยคนนั้นมันอะตอม ใช่ป่าวะ นั่นแหละ กินเสร็จแล้วเหรอ น้ำเปล่าเหรอ เอาเป๊ปซี่เปล่า อ๋อ
อย่าโยนอย่าโยนห้ามโยน
บายครับ อืม อันนี้เค้กของมึงอะข้าวต้มอะแล้วมึงดูดิ คือแบบ แม่งบันแต่แต่อะ
ขนมหนึ่งห่อเออใช่ของกู
ก็เหลือใช้กูสินะ
ห่อนี้ห่อนี้ดีกว่า
นี่ไม่กูจะแยกไว้นี่นี่คือกล่องในกล่องคือของพวกมึง
คนดูบุหรี่
เขาให้เสร็จกี่โมง
แปดโมงรถออก
แปดครึ่งแปดครึ่ง
เอาแปดครึ่งเหรอ
ตามตารางมันแปดครึ่ง โอ้กูถ่ายแค่นี้แบตลดห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
กูไม่นั่งถ่าย ไอ้ footage มาไอ้ footage อะไรทำแลบ ตอนเช้านั่งดูทะเล นี่ของใครบ้างนะ
ไม่แต่ว่ามึงตื่นเช้ามากเลยของ
ตื่นตีห้ายี่สิบ
ไม่รู้สั่งตามทับ
พวกกูอ่ะเอากูนอนนอนแล้วเว้ยนอนด้วยกันแล้วก็ตื่นตีหนึ่งแล้วก็มานั่งดูการ์ตูน นอนไม่หลับแล้วกูก็หนีหลับไปก่อน
กูนอนไม่หลับเพราะเสียงตู้เย็น
เออตู้เย็นแม่งเสียงดังมาก
มันอีทป่ะมันเออ
กูแบบ มึงมาเหี้ยอะไรตอนนี้ไอ้เหี้ยแล้วแม่งห้องกูก็เงียบสัตว์เลย
ปั๊มแม่งหัวอะไรไม่รู้แม่งหลอนมากได้ยินคนเดินได้ยินเฮียนู่นเฮียแบบกูกูไม่ได้ยิน
ห้องกูไม่ได้ยินอะไรเลยได้ยินแต่ห้องมึงเนี่ยคุยกัน
จริงเหรอ
เออ